สวัสดีครับชาวไซก้อยครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อเน้นๆวันละ3คู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้เป็นบอลเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับสัปดาห์ฟีฟ่าจบลงไปแล้ววันนี้คู่แรกเราไปดูที่ฟินแลนด์ครับกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูคูพีเอสครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางยาโรครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางคูพีเอสเอาชนะ3-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ คูพีเอสเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทาง HJK ซานโย1-1ครับส่วนทางยาโรชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะกานิสตันมา2-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับคูพีเอสวันนี้ตรงกลางมีซาเมลปาซานเน่นนะครับคอยปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางออโต้รูอับบี้ครับส่วนทางยาโรเนี่ยจะมีทางเซเวรี่คาโคเน่นเป็น playmaker ครับตรงกลางนะครับหน้าเป้าใช้ไปทางเคอร์ฟาร่าซิสโซโก้ครับก็ต้องบอกว่าคูบีเอสที่ชั้นดีกว่าเยอะแหละนะครับแต่ว่าช่วงนี้ดันฟอร์มตกนะครับไม่ชนะใครมา2เกมติดเลยด้วยเลย เฉยๆ2เกมติดแบบไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับส่วนทางยาโรเนี่ยเล่นเกมเยือนค่อนข้างจะดีนะครับชนะมา4จาก5เกมหลังแม้ว่า Head to Head จะเป็นรองค่อนข้างเยอะแต่ว่าเกมนี้มาแบบมั่นใจแน่นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้คูบีเอสกำลังเป๋นะครับผมมองว่า คู่นี้น่าจะจบที่ผลเจ้ากันครับ2-2ครับ คู่ที่2เราไปเช้าเลยนะครับตี 5ครับไปดูบอลโคปาโดบราซิลนะครับในรอบ8ทีมสุดท้ายเลข2นะฮะไปดูฟลูมิเนนเซ่ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางบาเฮียโดยคู่ที่เจอมาเกมแรกเนี่ยเป็นบาเฮียชนะ 1-0 ที่บ้านตัวเองนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับฟลูมิเนนเซ่เนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางซานโตสทีมเก่าแก่เลยนะครับ0-0ครับส่วนทางบาเฮียชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะคอนเฟียงกา5-0ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับฟลูมิเนนเซ่ที่ตรงกลางมีโนนาโต้นะเป็น คอยสร้างเกมนะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเควินเซอร์นาครับส่วนทางบาเฮียตรงกลางวิลเลียมโฮเซ่นะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางคาลีครับก็ต้องบอกว่าฟลูมิเนนเซ่บุกเกมแรกบุกไปแพ้มาก่อนแต่วันนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองดูแล้วมีโอกาสแก้ตัวครับเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านผลงานค่อนข้างดีนะครับ ในช่วงหลังๆนะครับ ส่วนทางบาเฮียเนี่ยได้เปรียบอยู่1สกอร์ก็จริงแต่ว่าวันนี้เจองานหนักแน่นะครับมองไปที่ Head to Head เวลามาสนามแห่งนี้ก็ไม่ดีเอาซะเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าโอกาสแก้แค้นมีสูงครับผมมองว่าฟลูมิเนนเซ่เบื้องต้นจะชนะบาเฮีย2-1ครับ คู่สุดท้ายเป็นโคปาโดบราซิลเหมือนกันนะครับรอบ8ทีมเลข2เหมือนกันด้วยนะฮะอันนี้ไป 7 โมงเช้าเลยนะครับ 7 โมงครึ่งครับไปดูโครินเธียนส์กับทีมจากซีรีส์ A นะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแอตเลติก พารานาเอนเซ่ครับทีมนี้จากซีรีส์ B นะฮะในบราซิลนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมแรกเป็นทางโครินเธียนชนะ 1-0 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ โครินเธียนส์เนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอพาไมรัสมา1-1ครับส่วนทางแอตเลติโกพารานาเอนเซ่ครับชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะโบตาโฟโก้3-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับโครินเธียนส์ตรงกลางมีทางโรดิโกกาโร่นะฮะปั้นเกมโดยหน้าเป้าเป็นทางกีเนเกาครับส่วนทางแอตเลติกพารานาเอนเซ่ตรงกลางมีเฟลิปินโยครับและหน้าเป้าเป็นทางเกบินบีเบรอสครับก็ต้องบอกว่าโครินเธียนส์ดูดีกว่าชัดเจนนะครับพอสมควรอยู่ในลีกที่ระดับสูงกว่าด้วยแถมกลับมาเล่นในบ้านเกมนี้ด้วยนะฮะส่วนทางแอตเลติโกพารานาเอนเซ่เนี่ยเกมแรกแพ้แบบสู้ไม่ได้เลยทั้งที่ การครองบอลทั้งที่เล่นในบ้านตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมาเยือนแบบนี้ดูแล้วรอดยากครับโอกาสรอดถ้ามองไม่เห็นนะครับผมมองว่าวันนี้โครินเธียนส์จะย้ำน็อตย้ำแค้นครับด้วยการสอยเอาชนะพารานาเอนเซ่1-0ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่ฟินแลนด์ครับนะครับคูบีเอสครับจะเปิดบ้านทำได้แค่0กับทางยาโร2-2ครับคู่2ที่โคปาโดบราซิลรอบ8ทีมเลก2นะครับฟลูมิเนนเซ่ครับจะเปิดบ้านเอาชนะบาเฮีย2-1แก้แค้นนะครับส่วนคู่ที่3ครับโคปาโดบราซิลเหมือนกันครับรอบเดียวกันด้วยนะฮะโครินเธียนส์ครับจะสอยเอาชนะแอตเลติโกพารานาเอนเซ่1-0ครับเราอย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ